เจอแล้วนะครับเพื่อนๆเจอแล้วนะครับนี่ ตึงแล้วนะครับเพื่อนๆพอดีเราติดเกาะนะครับพอดีเราจะเอาชีวิตรอดนะครับไปเลยนะครับเพื่อนๆ หลายวันนะครับหิวหิวไม่มีอะไรกินนะครับหิวหลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาของกินต่อนะครับเพื่อนๆ มันลำบากมากเพื่อนๆดู เดี๋ยวเรา จะไปทางไหนนะครับเพื่อนๆแต่เราต้องสู้ต่อไปนะครับ หลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆ ตามหาของกินนะครับโอ้ ลำบากมากเลยนะครับเพื่อนๆหิวมากเลย ต้องหาของกินก่อนนะครับ ขอบคุณยี่หลี โอ้ ขึ้นเขาต่อนะครับเพื่อนๆลำบากนะครับเราต้องไปหาของกินต่อนะครับเพื่อนๆ โอ้ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้วันนี้นะครับ ไปเลยป่าลึกมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูวิว สูงมากเลยนะครับเพื่อนๆเราต้องไปหาของกินต่อนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะหาของกินจากประทานชีวิตนะครับเพื่อนๆ ลำบากมากเลย เราต้องไปต่อนะครับเพื่อนๆ น้ำน้ำน้ำ ต้องไปกินน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆหิวหิว ล้างหน้าล้างตาก่อนครับ มาดูน้ำนี่น้ำสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดูน้ำนะครับว่า พอดีหลายวันแล้วนะครับ เราติดอยู่ที่หน้าผานี้หลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆเหนื่อยแล้ว เพื่อเราจะเอาชีวิตรอดเจอน้ำต้องกินน้ำก่อนนะครับ ไปไปต่อ เราต้องไปต่อนะครับเพื่อนๆ เหนื่อยนะครับเพื่อนๆ เหนื่อย คือจะเอาชีวิตรอดเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นต่อนู้นเพื่อนๆเห็นไหม ไปทางนู้นต่อไปเลย เหนื่อยนะครับเพื่อนๆหลายวันแล้วนะเรายังไม่ได้กินอะไรหลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆเหนื่อย ไม่ได้กินอะไรหลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปเราจะขึ้นหน้าผาต่อนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะหาของกินนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดู ยังสวยงามเลยนะครับ มันเป็นที่ที่สวยงามเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้วิวก็สวยนะครับ จะเอา ไปตามหาของกินต่อนะครับดูเพื่อนๆดูสูงมากเลยนะครับเพื่อนๆดูวิวสวยนะครับ ไปเลย ไปต่อนู่น เพื่อเราจะดูวิวสวยงาม ไปเลยครับเพื่อนๆโอ้สูงมากเลย เพื่อจะเอาชีวิตให้รอดให้ได้วันนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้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  ตกไปแล้วนะครับ เพื่อจะเอาชีวิตให้รอดนะครับวันนี้ เราต้องลงไปตามหาของกินต่อนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมวิวสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาของกินในน้ำนะครับ จะลงน้ำนะครับ ไปดำน้ำต่อนะครับ เราจะไปตามหาของกินในน้ำนะครับถึงแล้วนะครับไปเลย หลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆหลายวันแล้วเราต้องเพื่อจะเอาประทังชีวิตต่อไปหาของกินในน้ำนะครับ เราต้องดำน้ำต่อนะครับ เพื่อจะประทังชีวิตนะครับตามหาของกิน เราจะไปตามหาของกินหลายวันแล้วเราเรายังไม่ได้กินอะไร ตามหาของกินนะครับ หาปลาปลาอะไรก็ได้ที่เรากินได้เอาหมดนะครับ โอ้โห เจอแล้วครับเพื่อนๆเจอแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเจอแล้วนะครับ เพื่อนๆเคยรู้จักไหม นี่คือปลาอะไรเจอแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ โหเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆดู โอ้สุดยอดเลย โอ้ เคยเห็นไหมเพื่อนๆ เจอแล้วนะครับ โอ้ เพื่อจะเอาชีวิตให้รอดนะครับเพื่อนๆวันนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ผ่าท้องอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม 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 เพื่อนๆต้องล้างให้สะอาดนะครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนะครับเพื่อนๆ พอดีเราโทร หาคนที่อยู่ในเมืองนะครับให้เอาเครื่องแกงผัดเผ็ดมานะครับ ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียม บัวหอม โอ้หอมดีนะครับเพื่อนๆ ต้องกองไฟก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะเอาชีวิตรอดวันนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องแกงผัดเผ็ดนะครับเพื่อนๆ ใส่เลยนะครับ อันนี้ เราทำแบบแห้งนะครับเพื่อนๆไม่มีน้ำแกงนะครับ อืม น้ำผึ้งนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอ้ สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ เอาปลาไหลใส่เลยนะครับ เพื่อนๆเคยกินไหมปลาไหลนะครับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ นี่ ตะไคร้ ตะไคร้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆแล้วก็เราจะปรุงเลยนะครับเพื่อน ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูก็รู้แล้วปรุงรสนะครับ โอ้หอมจริงนะครับเพื่อนๆ โอ้หอมจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็น้ำมะขามนะครับเพื่อนๆน้ำมะขาม วิธีชีวิตเอาชีวิตรอดแบบ I am Sing นะครับเพื่อนๆแบบนี้แหละ เพื่อจะเอาชีวิตรอดนะครับแบบ I am Sing นะครับแบบนี้แหละ แล้วก็สุดท้าย พริกนะครับเพื่อนๆพริก ใส่พริกนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆโอ้สุดยอดเลย เอาชีวิตรอดแบบ I am Sing นะครับเพื่อนๆ พอดีเราโทรหาเพื่อนผมบอกว่า เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้นะครับช่วงนี้พอดีเขามีเคอร์ฟิวด้วยนะครับพอดีต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้จริงๆนะครับพอดี เขามีเคอร์ฟิวนะครับเพื่อนๆ เอาสิบสองชั่วโมงก่อนนะครับเพื่อนๆ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้นะครับ ที่ภูเขาลึกหน้าผานะครับเพื่อนๆ พอดี สามทุ่มก็เคอร์ฟิวแล้วนะครับเพื่อนๆ พอดี สามทุ่มก็เขาปิดเคอร์ฟิวแล้วนะครับเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆ ที่เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเพื่อนๆด้วยใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆดู ใบมะกรูดนะครับถือว่าสุดท้ายแล้วก็ รอให้มันสุกก่อนให้ดีก็เดี๋ยวเรากินได้เลยนะครับเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่เราเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้นะครับพอดีเราโทรหาเพื่อนผมเขาบอกว่าไม่ได้ช่วงนี้มีเคอร์ฟิว แค่สิบสองชั่วโมง ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆจริงๆผมจะเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ มันติดเคอร์ฟิวอ่ะ พอดีสามทุ่มเราออกไปไหนไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอร่อยมากมาเลยครับ โอ้อร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยเพื่อนๆได้ฟิล อืม ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆที่เอาชีวิตรอดแค่สิบสองชั่วโมงนะครับ พอดีมาติดเคอร์ฟิวด้วยนะครับเนาะ นี่ อืม เพื่อนๆด้วย อืม เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ I am saying เดี๋ยวดูทำโลก